เสียบลงไปนะฮะ สุด วางให้ดีนะครับวางให้ดีหน่อยนึง
วิธีการก็ประมาณนี้นะครับ ตั้งอยู่ไหมตั้งอยู่ไหม
ตั้งเอาขึ้นมาตรง
โอ้โห เอ๊ดีนี่แม่สุกวะเนาะวัน มันจะสุกหรือเปล่า กิน <laughs> คือยังสิว่าสุกนี่แหละพี่ดำเอ้ย โอเคสวัสดีครับวันนี้ มาอยู่พื้นที่ เขตพื้นที่ปักธงชัยนะครับณสถานที่แห่งหนึ่ง มีกิจกรรมพบปะสังสรรค์กันกับน้องนุ่งนะครับแล้วก็มีเมนูเด็ดที่จะทำให้ ลองทำอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากเคยทำมาแล้วก่อนหน้าวันนี้ก็จะลองอีกครั้งหนึ่งก็คือแม่ยังเจาะ
ไก่อบฟางครับผม
ไก่อบฟางนะครับไก่อบฟางนี้จะลองทำดูนะครับว่า ผลออกมาจะเป็นยังไงเดี๋ยวลองดูนะครับมี มืออาชีพ เรียกได้มืออาชีพหรือยังวะ ฮะ
โอ้ยหาว่าครับอาชีพเป็นมือ
ทำหลายครั้งแล้วนะครับเดี๋ยวจะลองดูวันนี้มันจะเป็นยังไง เดี๋ยวจะลองเก็บภาพวิธีการทำให้ดูนะครับ อันนี้ ไก่นี่ทำยังไงโจ้ลองบอกดู
ไก่ก็ คัดไก่บ้านครับตัวย่อมๆมานะก็ประมาณสักโลกว่าๆครับเอาไก่ หนุ่มๆไก่สาวๆนะฮะไม่งั้นมันจะเหนียวนะฮะ หรือถ้าจะให้ดีก็เป็นไก่พันธุ์ฮะ ไก่พันธุ์จะสุกง่ายกว่า
อ๋อ
แต่ไก่บ้านก็ต้องเลือกเอานิดนึง แล้วก็มาก็คลุกเคล้าเครื่องปรุงก็มีอะไรบ้างครับสามเกลือก็พริกไทย
ทำคือ
กระเทียมรากผักชี เสร็จแล้วก็น้ำมันหอยน้ำมันพืชนิดหน่อย แล้วก็ อะไรล่ะ ซีอิ๊วขาว น้ำตาลผงชูรสนิดหน่อย
ชูรสนิดหน่อย
ใช่ก็ตามไปครับ
โอเค แล้วเราต้องหมักไว้นานแค่ไหนปกติ
ใส่ จะให้ดีก็ประมาณสัก2 ชั่วโมงฮะแต่ถ้าเร่ง
รีบๆก็
รีบๆก็ครึ่งชั่วโมงไปก็ได้ครับก็พอได้อยู่อาศัยน้ำจิ้มเอา
ครับ ต่อไปเป็นขั้นตอนการทำนะครับเดี๋ยวลองดู ต้องเตรียมดินนะครับเตรียมดิน
เตรียมครับ
ยังไงครับโจ้
ก็หาที่โล่งๆนะฮะพยายามอย่าทำใกล้บ้านนะครับ มันจะไม่คุ้มกันนะฮะหาที่โล่งๆสะดวกสะดวกแล้วก็เตรียมสถานที่อย่า ให้ฟางมันไปไหม้ที่อื่นได้ อย่างตรงนี้ครับเรามีลานกว้างของเรานะฮะแล้วก็เตรียมฟาง เตรียมฟางไว้ตอนนี้ก็คือขวดน้ำครับก็สำคัญนะขวดน้ำใส่น้ำมาสักประมาณก็ ครึ่งขวดเป็นต้นไปเพื่อ จะให้ตั้งไก่แล้วก็ให้ไก่มีความชุ่มชื้น ในเนื้อนะฮะ
ถ้าไม่ใส่น้ำเป็นยังไงครับ
แล้ว ถ้าไม่ใส่น้ำขวดแตกครับ <laughs> ขวดแตก
อ๋อกันความร้อนด้วยเนาะ
ใช่กันความร้อนด้วย เดี๋ยวสักพักเราเอาไก่ลงนะฮะเดี๋ยวตอนนี้ไปล้างมือก่อนเตรียมสถานที่
โอเคครับเดี๋ยวอย่าเพิ่งเอากระมังมาใกล้ๆเอากระเอาอะไรวะปิ๊บปิ๊บปิ๊บ
อ๋อปี๊บ โอเคได้
สังเกตดูดีๆนะครับ
ปี๊บนี่เราก็เตรียมไว้นะฮะปี๊บก็คือข้างล่างเนี่ยเราจะ
ตัดปากให้เรียบ
ตัดปากให้เรียบไปนะฮะ ข้างบนเนี่ยที่เห็นนี่ก็คือ มีดินนะครับ ต้องโปะไว้ ถ้าเราไม่มีอย่างนี้ไม่มีดินเหนียวแล้วก็เอาดินทรายโปะไว้เพราะว่า เวลาเผาไก่เนี่ย คือไก่มันจะสุกจากข้างบนลงข้างล่างนะฮะไม่งั้นถ้าเราไม่มีตรงนี้ ก็จะไก่ ข้างบนจะไหม้ ข้างล่างเนี่ยคือจะไม่สุก
โอเคอันนี้เป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งนะครับบางคนไม่รู้
รักษาอุณหภูมินิดหน่อยครับตรงนี้รักษาอุณหภูมิได้
โอเคครับผมไปล้างก่อนที่เราจะเอาไก่ลงหมักเราก็ต้องมา คลุกเคล้าน้ำหมักอีกทีหนึ่งใช่ไหมครับ
ก็เราคลุกมาประมาณสัก เกือบชั่วโมงฮะชั่วโมงเสร็จ นี่อาจจะ มันเยอะหน่อย
ใส่เข้าไป
เสียบลงไปนะฮะ ซึบ วางให้ดีนะครับวางให้ดีหน่อยนึง
ครับวิธีการก็ประมาณนี้นะครับ เอาไก่เสียบ
ระเบียบ
เป็นขวดต้องขวดยี่ห้อนี้ไหมครับ
โอ้ยยี่ห้ออื่นก็ได้ครับ
แล้วก็
แต่อย่าใช้ขวดพลาสติกนะฮะ คือต้องตรวจขวดเป็นขวดแก้ว พอลงไป
เสร็จแล้วก็ เอาครอบดีๆนะครับ
โอ้โห
มันชนเหรอ
ไก่ตัวนี้ใหญ่มาก โอเค ขั้นตอนนี้สำคัญอีกขั้นตอนนะฮะเราก็ต้องกบ
เอาให้ผมจับไก่ให้ก็ได้ถ้าอย่างนั้นไม่ต้องไปล้างมือแล้วมาจับดินอีก อันนี้ปิดทำไมครับ
ปิดกันควันเข้านะฮะ
เชฟโจ้ครับ
คือถ้าควันเข้าไป ในปี๊บแล้วก็ มันจะทำให้ มีกลิ่นควันแล้วก็ไก่เราจะกินไม่อร่อยนะฮะบางครั้งกินไม่ได้เลย
ดินนี้แห้งก็ได้ใช่ไหมครับไม่ต้องเอา
ก็หาดินข้างๆนี่นะ คือถ้าเป็นไม่ได้ก็ดินเหนียว อ่ะ ร้อย
อันนี้เสร็จแล้วครับต่อไปคือ
ต่อไป เราก็ฟางลงนะฮะ
เนาะ
คือหลายคนถามว่าทำไมมันไหม้นะฮะ บางคนใส่ฟางทีเดียวแล้วก็จุดทีเดียวนะฮะเราต้องใส่ค่อยทยอยใส่นะครับ
การจุดเราจุดยังไงนะ
เราก็ไฟเช็คจุดครับ
<laughs> ไม่ใช่หมายถึงไม่ต้องใส่ฟางเยอะหรือว่ายังไง
ใช่เราก็ใส่ไปเรื่อยๆฮะ ถ้าเราใส่ทีเดียวเลยเนี่ยมันจะไหม้
อ๋อนี่ จำไว้
หลายคนที่ทำแล้วไหม้ก็จะเป็นอย่างนี้ฮะ
ก็คือไม่ได้จุดเยอะมากไม่ได้จุดแรงไฟต้องไฟอ่อนๆว่างั้นเถอะ
ใช่ ก็ไปเรื่อยๆครับ ใช้เวลาก็ประมาณสัก15 นาทีถึง20 นาทีนะฮะ
จุดรอบๆใช่ไหมครับต้องไม่ต้องข้างบนไม่ต้องก็ได้หรือยังไง
ข้างบนก็ต้องจุดนะเหมือนกันแต่ว่าพยายาม อย่าเน้นข้างบนมากนะฮะ เพราะความร้อนมันจะอยู่ข้างบน เดี๋ยววันนี้เรามี แขกกิตติมศักดิ์ พี่ชายผมครับท่านนายกสมชาติ เดชดอนนายกเทศมนตรี
อันนี้มาให้กำลังใจหรือว่ามารอชิมครับ
ตำบลคอนบุรีใต้ ท่านจะมาเป็นเจ้าภาพในการพระราชทาน
ประชุมเพลิงมา
ประชุมเพลิง อันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะฮะ ประมาณนี้ก่อนครับเดี๋ยวเราค่อยทยอยใส่ โอเค
จุดเลยครับ
ไปเช็คอ้าวเชิญท่านนายกครับเชิญท่านประธานในพิธี ในการประชุมเพลิงครับขอ จุด 3-4 มุมนะครับนายก ไม่เจ้าของซะ นี่จับเวลาสักประมาณ15นะครับถึง20 นาที2 5 11
จริงๆแล้วไฟมัน ไม่ต้องลุกก็ร้อนใช่ไหมครับหรือยังไง
ก็
เชฟโจ้
มันก็ต้องให้นานไปแล้วก็จะปล่อยให้มันระอุเพราะว่าฟางมันจะมีความร้อนอยู่ฮะ
แต่ว่าเราไม่ได้จุดให้มันลุกตลอดเวลา
ใช่ก็ได้ครับ
เราลืมจับเวลาไปไหมเชฟโจ้
อ๋อไม่ลืมครับผมจับแล้วครับ ใช้เวลาก็ประมาณ ตัวนี้ตัวใหญ่หน่อยก็จะประมาณสัก18 นาที
โจคือลูกพุ่งเนี่ยนะ
อาจจะเป็นตอนนี้เริ่มเบาไทยบ้านเต็มตัวแล้วฮะ
เดี๋ยวผมตัดเองดึงเสียงออกเดี๋ยวดึงเสียงให้
เมนูนี้แม่แนะนำให้ ทำกับแม่บ้านนะครับมันจะทะเลาะกัน
เพราะว่า
มันร้อน
เนาะไม่ได้ติดต่อมาไปแล้วเจอติดต่อพี่น้องคนว่างได้ ผมเคยเจอ ครับขณะนี้ก็อยู่ในช่วงระหว่างรอนะครับ ถ้ามันลุกอยู่อย่างนี้เราปล่อยไว้สักพักก็ได้มันบรโจหรือจังไง
ได้ครับคืออย่าให้ไฟมอดอย่างเดียว คือถ้าไฟมอดแล้วก็ มันจะจุดยาก แล้วก็พยายามเฉลี่ยฟางให้มันใส่ไปเรื่อยๆเพราะถ้าเราใส่ตลอดเนี่ย มันก็จะไหม้แล้วสองมันจะเปลืองฟางครับ
อ๋อคือถ้ามันลุกตลอดมันจะร้อนเกินไป
ใช่ครับแล้วมันจะไหม้
ให้มันรู้ต้องควบคุมความร้อน หลายๆคนที่เคยทำนะครับบางทีอาจทำไมถึงมันไหม้ก็คือจะจุดไฟลุกตลอดเวลา หนึ่งเลยก็คือให้ไฟไม่ต้องลุกแรงมากแต่ให้ลุกต่อเนื่อง
ใช่ต้องเลี้ยงไฟไว้ครับเลี้ยงไฟ
ต้องเลี้ยงไฟไว้ลุกต่อเนื่องแล้วก็ใช้เวลาประมาณ 15-20 นาทีแล้วแต่ขนาดของไก่
ใช่ครับผม
ครับ เทคนิคง่ายๆนะครับก็คือ อีกอย่างหนึ่งที่ ห้าม ลืมก็คือต้องเอาดินไปวาง เอาดินไปปิดไว้บนด้านบนของ
บนปิ๊บ
ปิ๊บ
ครับ
เพื่อไม่ให้ความร้อนมันร้อนลง
เพราะว่า
เพราะว่ามันร้อนมาจากข้างบนมากที่สุด
ใช่ครับคือมันจะได้มาจากข้างบนลงมาข้างล่างสังเกตดูถ้าใครเคยทำก็คือว่า ข้างบนไหม้ข้างล่างจะ ไม่สุก
ก็น่าจะต้องได้เวลาเอาฟางใส่แล้วเนาะ
ใช่ใช่ใช่ไม่งั้นมันจะมอดก่อนนะ
ต่อไปก็เป็นการลุ้นนะครับ ที่ตามที่พรีเซนต์หรือไม่มี3ตัวนะครับ น่า จะทำอบฟางอยู่2ตัวแต่ว่าตัวแรกจะเป็นยังไงเดี๋ยวลองดูครับ ผ่านไปประมาณ5 นาทีหรือยังวะ
ประมาณ5 นาทีแล้วพี่
โดนเติบอยู่เลยกว่าที่ได้กินนะ
ปัญหาไก่ตัวนี้คือ คอมันจะติดหัวปิ๊บ
อ๋อมันจะหัวคอไหม อาจจะไหม
อาจจะไหม้ บนหัวบนคอแต่ว่า มีปัญหาคือว่าจะเอาปิ๊บออกยาก
ที่บอกยากถ้าเอาออกไม่ระวังไก่มันก็จะล้มทันทีบัดนี้โอ้
ไก่ก็จะล้ม มันต้องมีคนมาคอยดันไว้นิดนึง ใช่ว่าไฟมันเขาได้นี่ไหมเด้อวะ
เดี๋ยวได้ ผ่านไปกี่นาทีแล้วตอนนี้
ตอนนี้ก็ผ่านไป เกือบ20 นาทีนะฮะ
ครับรวมทั้งปล่อย
เราจะเอาออกก่อน
ให้ได้เวลาแล้วเนาะ
ได้เวลาครับถึงเวลากลับธาตุ
เราต้องเคลียร์เถ้าออกไปก่อนนะครับ ค่อยๆเคลียร์แต่ตามหลักก็คือต้องปิดให้สนิทอย่าให้มัน
ว่าเอาหม้อไปไกลๆหน่อย
มันลมไปทางนู้นเอาวางนี้ได้เนาะ
ครับ นี่ ไม่มากระเตอะไป มันต้องแบบเผื่อขวดมันล่ม
ผมกลัวไก่มันล้มเลย
นายก
นะครับ
ค่อยๆยกนะ
มันจะล้มจะเอียงไปทางไหน
มันแล้วแต่เดี๋ยวเราดูก่อน
ถ้ามันล้มอ่ะ ครับอันนี้ก็ถึงขั้นตอนลุ้นนะครับเพราะว่า ไม่รู้จะเป็นยังไงเหมือนกันนะครับ
ตุ่มนักเหนือตัว
นั่นติดขบวน
ติดหมดเลย
โอ้โอ้
นะครับผมได้ครับเดี๋ยวนะครับมันจะล้มนะครับ
เอายัง ขึ้นยัง
นี่เดี๋ยวมันจะล้มครับ
ใจเย็นนะนายกมันตึงไหมล่ะ
ติด
นั่นล่มแล้ว
ให้มันต้องให้มันลงไปทางไหน นี่นะครับ
ดึงตรงตรงตรง
ให้เอียงมาทางนี้ครับ
นั่นติดปีบจริงๆด้วย
เดี๋ยว <laughs> กลายเป็นไก่ไหม้นะครับ
ถูกไหม
ว่าแล้วติดปีบ
หาอะไรหนีบขาออก
<laughs> ใช่ <laughs>
โอ้จะฉีกจะฉีกเดี๋ยว ลอง โอเคครับผม
ไม่อ่านเราเด็ก
ป่าไม่กินผมกินเอง
นี่เลย
ได้อยู่นะไปครับผมมีอาการกรอบนิดหน่อยนะครับ
อ่านเข้าไปหน่อยเพราะว่านี่ไก่ล้มนะไก่ล้ม
เนี่ยไข่มันทั้งเต็มตัวเลย ดีเลยรุ่นนี้กำลังดีแล้ว
ครับ
ใหม่ไปหน่อยใหม่ไปหน่อย
ไปพี่ดำเอาไปให้
ไปถวายอาจารย์วะ
พี่ <laughs> ดำ ผมเล่นให้คักนะเอา ไหนๆกับไหนๆเหรอตัว ฝาปิดมันอันนี้เนาะมันไม่เหมือนนึกว่าก้นมันที่ไหนได้เอาฝามาทำอันนี้ มันซึมเข้าทางควันนี่แล้วโจ้เอ้ย เดี๋ยวปิดฝามันก่อน ฝามันเปิดนิดหน่อย เอาเปลี่ยนขวดออก นะไหนๆกับไหนๆแล้วเอา ครับผม ลงมือเองนะครับเมื่อกี้ มันฟิวนะครับ เขาเรียกว่าอย่างภาษาไทย มันฟิวไหม
อยู่บ้านเขาไม่อยู่
คือควัน มันมีความร้อนเล็ดลอดเข้าไปในปี๊บได้นะครับปี๊บมันไม่ค่อย ไอ้นี่ปี๊บมันไม่ค่อยสมบูรณ์ ก็เลยส่งผลให้มัน
จำเกิด
ไหม้ไปแล้วหนึ่งตัวนะครับก็ถือว่าพอกินได้ครับแต่ว่า ออกจะเข้มไปนิดนึง
คือปี๊บมันหายากมากนะครับสมัยนี้
โอเคนะครับ
โอเค
อันนี้ทำเองนะครับ หมุนไหม หรือยังไงก็ได้
ตรงๆดิพี่ถึงเวลาดึงออก
โอเคครับ ตรงไหม
ลงนี่ดิ
ครับเรียบร้อยนะครับตัวนี้ทำเองกับมือนะครับ ตามดินเรา ปิดมิดให้มิดชิดอย่าให้มัน อากาศซึมเข้าได้ครับให้มันเข้าถึงความร้อน เมื่อกี้เชฟโจ้นะครับ เชฟโจ้ขนออกมาก็อย่างที่เห็นเลย อันนี้ผมขออนุญาตนะครับ
นี่
เพื่อป้องกันความฟิวนะ
ตัวต้ม ไม่บอกจะเรียก อันนี้คือน้ำเปล่านะครับอันนี้คือน้ำเปล่า
น้ำเปล่านะครับ
อย่าเข้าใจผิดนะครับ
ไปยืมขวดเข้ามาเฉย
ได้รับค่าโฆษณามานิดนึงครับ อันนี้เป็นจริงๆแล้วต้องใช้ดินเหนียวครับอันนี้ดินมันแห้ง แต่ว่าไม่รู้ผลว่าจะเป็นยังไงนะครับ โอเคครับผมเรียบร้อยครับ เอา มาจุดก่อนติโจ้ เอาจุดไม้เลย จุดไม้
<laughs>
จุดไหมพี่ดำจุดไหมมันยังภาพมันยังสวย อย่างเงี้ย เอานะครับชานมาทางนี้ก็ได้มันควนไปทางนั้น เอาเฮ้ย เก็บมีดเก็บไม้เด้อบัดนี้ เพราะว่าให้ค่อยๆจุดนะครับ ประชุมเพลิงครับผม โดยพี่ดำนะครับ เมื่อกี้ประชุมเพลิงโดยนายกผลปรากฏว่า เก็บกระดูกเรียบร้อย พี่ดำจับเวลา 15 นาทีนะครับ เริ่มจากนาทีแล้ว
ไปกันแล้ว
เดี๋ยวให้มัน <laughs> ห้อมมือก่อนพี่ดำ ให้มัน ผมกลัวมันไหม้ก่อนสุกนะ
16:30
ครับผ่านไปแล้วประมาณ 15-16 นาทีนะครับจริงๆแล้วก็ประมาณนี้แหละ15 นาทีแล้วก็ปล่อยให้ละอุไปประมาณ 20 นาทีแล้วแต่ขนาดของไก่นะครับ อันนี้ก็อยู่ในระหว่างรอนะครับรอลุ้น อีกแป๊บหนึ่งก็จะรู้แล้วว่าผลออกมาจะเป็นอย่างไรนะครับ ประชุมเพลิง เคลียร์เท่าเคลียร์เศษฝุ่นออกนะครับวันนี้ผมจะทำดีๆนะครับ
เท่ากระดูก
เคลียร์ดินออกน้ำผีดำแมนๆโอเค เอาดีๆครับเราต้องประณีตประณีตรอบนี้ รอบที่แล้วมันไม่ประณีตขนาดนี้ ลุ้นพอปานอีหยังแล้วบัดนี้ เดี๋ยวได้พี่ดำผมขออนุญาตเป่าหน่อย เอาเป็นยังไงบัดนี้ ข้างหน้าหรือข้างหน้าครับ เดี๋ยวนะครับ
หลังก็ได้มั้ง
เผื่อมันล้มพี่ ไม่ใช่ไปนั้นเดี๋ยวแป๊บนึง
ตรงๆ
เดี๋ยวนะครับ
โบ๊ะ โบ๊ะ
ตั้งอยู่ไหมตั้งอยู่ไหม
โบ๊ะ โย
ตั้งเอาขึ้นมาตรงขึ้นมาตรง
โอ้โห
เออ เอ๊นี่เลยแม่สุกวะเนาะวันนี้
ประสบผลสำเร็จแต่ว่ามันจะสุกไหม
มันจะสุกหรือเปล่า
โอ้ โหขนาดนี้ละ
เชิงคืออยู่ครับ
เอา
ทีนี้เชียงเลยเหรอ
หยิบ
ขออนุญาตหยิบเลยครับ
ดึงหัวขึ้นเลยป๊าบ ดึงหัวขึ้นมา ขวดบนนี้ดอก
มันห่อนดี อ๋อ เอ้ยครับ ใช้ได้ครับตัวนี้ครับ แต่ว่าไม่รู้จะสุกไม่สุกเดี๋ยวลองดูต้องไปถามคนกินครับ <laughs> คือยังสิว่าสุกนี่แหละพี่ดำเอ้ย
สุกอยู่สุกอยู่สุกอยู่
โอเค มาเอาไปให้แกตัว
ไม่ถ้าไม่ได้เวลามันสุกอยู่
ก็16 นาที17 นาที